สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับมาสเตอร์ปอนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ปอนนะครับจะมาสอนอะไรนะครับ อย่างที่เด็กๆเห็นนะครับนะข้างหน้าก็จะมีของเล่นนะครับ แน่นอนวันนี้เป็นวิชา EF นั่นเองนะครับเด็กๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันเนาะเด็กๆมาสเตอร์นะครับเตรียมนิทานให้เด็กๆได้ฟังแล้วนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้มีสมาธินะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยครับ
นิทานไทย หอยทากและต้นเชอรี่ กาลครั้งหนึ่ง ในสวนเล็กๆที่งดงาม ยังมีต้นเชอรี่ที่สง่างาม ผลเชอรี่ราวกับอัญมณีทับทิมที่ส่องประกายแวววับอยู่บนต้น ในสวนแห่งนี้มีหอยทากตัวน้อยอาศัยอยู่เช่นกัน เธอชื่อว่าเชลลี่ เธอเป็นหอยทากที่มีความสุข ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน เธอจะเล่นกับผีเสื้อและมองดูพวกนก แต่ในฤดูหนาวที่หนาวเย็น เชลลี่จะขดตัวเข้าไปในเปลือกอันอบอุ่นของเธอและหลับจำศีลไป เมื่อฤดูหนาวสิ้นสุดลง เชลลี่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลอันยาวนาน เธอออกมาจากเปลือกของเธอ เพื่อให้มั่นใจว่าถึงฤดูใบไม้ผลิแล้ว เธอมีความสุขมาก มันใช่เลย เธอเห็นดอกไม้ทั้งหมดบานสะพรั่งเพื่อรับแสงแดด ผึ้งบินวนเวียนรอบๆ จูบดอกไม้ และผีเสื้อบินเต้นรำ ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิที่เข้ามาในสวน ขณะที่เชลลี่เดินชื่นชมความงามอยู่นั้น ท้องของเธอก็เริ่มร้องเพราะความหิว
โอ้ ฉันได้กินแค่นิดเดียวในฤดูหนาว ฉันกินอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ อืม แต่ว่าฉันจะเจออะไรในสวนที่ใหญ่แห่งนี้ล่ะเนี่ย
เธอมองไปรอบๆ และดวงตาของเธอก็หยุดอยู่ที่ต้นเชอรี่
โอ้ ต้นเชอรี่ ท่าทางน่าอร่อยแฮะ ฉันจะกินเชอรี่ที่หวานฉ่ำบนนั้นซะ หวังว่ามันจะอร่อย
ดังนั้นเธอจึงคลานขึ้นไปบนต้นเชอรี่และเริ่มปีนมันขึ้นไป เมื่อเธอมาถึงรากที่บิดงอ มีกบตัวหนึ่งโผล่มาจากทางด้านหลังพุ่มไม้ ก็คือคุณโครกี้
ว่าไงเชอรี่ จะไปไหนเหรอเช้านี้
โอ้ ไงคุณโครกี้ ฉันหิวมากเลย และฉันอยากกินเชอรี่บนต้นไม้นั่นน่ะ
อบอบแต่เชอรี่เพื่อนรัก ไม่มีเชอรี่บนต้นไม้นี้ ขนาดใบยังแทบไม่มีเลย
ตรงนี้อาจจะไม่มีนะ แต่เมื่อไปถึงยอดมันต้องมีแน่ๆเลย
ถ้าคุณมีขาที่สามารถกระโดดได้เร็วแบบฉันแล้วก็ คุณอาจจะไม่ต้องเหนื่อย ฉันจะไปจับแมลงเป็นอาหารเช้า อบอบคุณจะไปด้วยไหม
อี เออหมายถึงไม่ดีกว่า ฉันว่าแมลงต้องอร่อยแน่นอนสำหรับคุณน่ะนะ
แน่ใจนะ แมลงชุ่มฉ่ำเหมือนเชอรี่เลยนะรู้ไหม อาจจะฉ่ำกว่าด้วยซ้ำ
เออใช่ใช่แต่ฉันไม่ต้องการความฉ่ำแบบนั้นน่ะเออโชคดีนะคุณโครกี้ฉันไปก่อนนะเออทานเออให้อร่อยนะ
อบอบ
และเขาก็กระโดดเพื่อจะจับแมลง แต่ว่าเขารีบร้อนจนเกินไป เขากระโดดแรงเกินไป และกระแทกเข้ากับต้นไม้อย่างจัง
<laughs> โชคดีนะที่ฉันกระโดดไม่ได้ฉันจะแค่คลานในแบบของฉันเท่านั้นเอง
ขณะที่เธอคลานอย่างช้าๆอย่างมีความสุข จนมาถึงลำต้นอันแข็งแกร่ง ที่นั่นเธอก็ได้พบกับเพื่อนอีกตัวชื่อบัมเบิล บัมเบิลรีบบินเข้าไปหาทันทีเมื่อได้เห็นเชลลี่
เชลลี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยมาเพลิดเพลินกับสายลมอย่างนั้นเหรออ่าไม่ใช่หรอกบัมเบิล ฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันน่ะอยากจะกินเชอรี่บนต้นไม้ต้นนี้ต่างหากล่ะ เชอรี่เหรอแต่ว่ามันโตแค่ในฤดูร้อนนี่ตอนนี้เธอน่ะควรจะกลับไปก่อนนะอ่าใช่แต่ฉันน่ะเห็นแค่ใบไม้ฉันรู้ความต่างระหว่างใบไม้กับเชอรี่ดีขอบใจนะแต่ว่าฉันช้าแล้วและบางทีที่ฉันไปถึงเชอรี่มันอาจจะเป็นฤดูร้อนแล้วก็ได้นะจริงเหรอ แต่งั้นฉันจะช่วยคุณเองถ้าตอนนี้มีเชอรี่นะงั้นขึ้นบนหลังฉันสิฉันจะพาคุณบินขึ้นไปอย่างรวดเร็วมาสิ อ่าไม่เป็นไรขอบใจนะฉันจะวิงเวียนถ้าเกิดว่าคุณพาฉันบินน่ะฉันอาจจะกลิ้งตกลงไปเลยก็ได้นะคุณไม่ตกหรอกนะมันปลอดภัย แต่ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ต้องการงั้นฉันขอตัวก่อนนะขอให้คุณได้ทานเชอรี่ที่ชุ่มฉ่ำสมใจอยากไงขอให้โชคดี
บัมเบิลบินเหินออกไป เชอรี่หันหัวของเธอและคลานมุ่งหน้าไปอย่างช้าๆและมั่นคง ในระหว่างวันที่เชอรี่รู้สึกเหนื่อยล้า แต่พอคิดถึงเชอรี่สีแดงสด เธอก็จะคลานต่อ พอตกกลางคืน เธอก็จะนอนพักอย่างเต็มอิ่มในเปลือกของเธอ และเมื่อถึงตอนเช้า เธอก็จะเริ่มปีนต่อ ฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ และเชอรี่เริ่มมองเห็นต้นไม้ออกออกผล ขณะที่เธอกำลังมองดู ก็มีลมแรงมากระทบที่เธอ ซึ่งนั่นมาจากเพื่อนของเธอที่ชื่อวิงซี่
โอ้ไงจ๊ะวิงซี่เธอน่ะเกือบจะพัดฉันตกเลยนะ
ดีจ้ะเชลลี่ เธอน่ะเห็นดอกตูมนั่นไหม ฉันว่ามันดูสวยดีนะ เธอว่างั้นไหม
สุดยอดไปเลยล่ะเมื่อพวกมันกลายเป็นเชอรี่ฉันอยากจะกินมันมากๆเลย
เชอรี่เหรอ นั่นทำให้เธอมาที่นี่ แต่ว่ามันน่ะมีแค่ดอกเท่านั้นนะ เธอน่ะมาเร็วเกินไป
<laughs> ไม่หรอกวิงซี่ฉันไม่ได้มาเร็วเกินไปฉันมาถูกเวลาแล้วต่างหากล่ะ อืม ถ้าเธอมีปีกที่ใหญ่และสง่างามแบบฉันนะ เธอก็คงจะบินไปถึงข้างบนได้อย่างง่ายดาย ดูสิ มันน่ะไม่สวยงามหรอกเหรอ พวกมันน่ะไม่ได้แบบว่า เอออ้า ลาก่อนขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้ประทานปีกให้กับลูก
เชอรี่ปีนต่อไป มันมีแค่ทางเดียวที่จะให้ขึ้นต่อได้เท่านั้น เมื่อเธอมาถึงกิ่งไม้ ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยดอกไม้สีขาวที่งดงาม กลิ่นหอมของมันคละคลุ้งไปทั่วสวน ขณะที่เธอหยุดดมกลิ่นดอกไม้ ก็มีนกสองตัวร้องเพลงให้กันอย่างมีความสุข
เฮ้ยนั่นเชอรี่ใช่ไหม ไหน ไหน โอ้ นั่นเธอนี่เอง เธอขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงนะ ไงจ้าเชอรี่ มาทำอะไรที่นี่เหรอ ต้นไม้สูงมาก มันไม่สูงไปสำหรับคุณเหรอ
โอ้ดีจ้า ใช่ ฉันไม่เคยขึ้นสูงขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันมาที่นี่เพราะว่าอยากจะลิ้มลองเชอรี่หวานๆน่ะ
คุณปีนขึ้นมาเพื่อเชอรี่ใช่ไหม แล้วมันไม่ยากไปเหรอ
มันยากสิ ฉันใช้เวลานานมากเลยนะ และก็หิวมากๆเลย แต่ว่าทุกครั้งที่นึกถึงเชอรี่ ฉันก็จะมีแรงปีนต่อ และมันก็สนุกมากเลย ที่ได้เจอเพื่อนมากมายน่ะ
ขอชื่นชมคุณเลย แต่ก็รู้สึกเศร้าด้วย เพราะว่ามันมีแค่ดอกไม้ที่อยู่บนนี้
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน การเดินทางของฉันน่ะยังไม่จบลง ฉันจะต้องปีนต่อไปอีกหน่อย งั้นโชคดีนะพวกนายทั้งสองคน ฉันขอตัวก่อนนะ
นกบอกลา เชอรี่ปีนต่อตามกิ่ง และไม่นานนัก เธอก็มาถึงยอดต้นไม้ เธอรู้สึกเหนื่อยล้า แต่เมื่อเธอได้มองไปรอบๆ เธอก็ได้พบกับผลเชอรี่สีแดงทับทิมเต็มไปหมด
ว้าว พวกมันดูชุ่มฉ่ำมาก ฉันจะกินผลไหนก่อนดีเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไร ฉันจะกินมันทั้งหมดเลย
เชอรี่กินจนอิ่มไม่สามารถกินต่อได้อีก เธอก็ตัวอ้วนขึ้น กลมเหมือนเชอรี่ไม่มีผิด
โอ้ ฉันอิ่มมากแล้วอะเฮ้ยฉันมีความสุขมาก ที่ฉันไม่ได้ยอมแพ้กับการปีนอันแสนยาวนานและยากลำบาก แต่ผลลัพธ์ของมันก็ช่างหอมหวาน
และแน่นอน เชอรี่มีความสุขมาก เธอปีนขึ้นมาอย่างพยายามและอดทน เชอรี่แสดงให้เห็นว่า ถ้าหากว่าคุณต้องการบางสิ่งจริงๆ คุณจะต้องไม่ยอมแพ้
ครับเด็กๆเราฟังนิทานกันเสร็จแล้วนะครับเรามาเข้าสู่บทเรียนของวันนี้กันเลยนะครับเด็กๆเด็กๆอาจเห็นของเล่นนะครับที่อยู่ตรงหน้าของมาสเตอร์แล้วนะครับเด็กอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้มาสเตอร์จะมาสอนอะไรเกี่ยวกับของเล่นนะครับมาสเตอร์จะมาสอนให้เด็กๆนะครับมีระเบียบวินัยนะครับโดยการเก็บของเล่นนะครับโดยการเก็บของเล่นวันนี้นะครับก็ของเล่นเนี่ยก็จะแยกประเภทออกไปนะครับเพื่อเวลาเราเล่นอะไรเนี่ยเราจะได้ เล่นแล้วก็หยิบออกมาอย่างถูกหมวดหมู่ที่เราอยากจะเล่นนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นตรงหน้านะครับเด็กๆจะมีของเล่นหลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะครับตัวน็อตแบบนี้นะครับหรือจะเป็นตัวต่อแบบนี้นะครับแล้วก็จะแยกประเภทกันนะครับแล้วมีอะไรอีกก็จะมีนะครับตัวต่อที่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผม เราก็จะเก็บแล้วก็แยกประเภทกันเพื่อเวลา ที่เราจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเราจะได้หาได้ง่ายๆนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับมาสเตอร์ก็แบ่งกล่องออกมาเป็นทั้งหมดสามกล่องนะครับ นะให้เด็กๆนะครับมีถ้าเวลาเด็กๆมีของเล่นที่บ้านนะครับมาสเตอร์ก็อยากให้เด็กๆนะครับเก็บของเล่นนะครับไม่ใช่ให้คุณพ่อคุณแม่มาเป็นคนเก็บให้นะครับเด็กๆเล่นเองนะครับเด็กๆก็จะเป็นคนเก็บเองนะครับโดยวิธีการเก็บนะครับเราจะแยกนะครับ ชิ้นส่วนออกเป็น นะครับแยกออกจากกันนั่นเองนะครับนะอย่างเช่นตัวต่อแบบนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะเก็บรวมกันไว้ในที่เดียวกันนะครับนะตัวต่อแบบนี้เนาะนี่มาสเตอร์ก็จะ แยกเก็บไว้ นะครับ อ่ะ นี่ปึ๊บ นะครับ โอเคนะครับเราสาธิตกันประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับมีอะไรอีกนะครับจะมีตัวต่อที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะเป็นตัวต่อชิ้นใหญ่แบบนี้เราก็จะแยกเก็บไว้อีกตะกร้าหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็จะหาพวกชิ้นส่วนที่เป็นประเภทเดียวกันแบบนี้นะครับแยกเก็บไว้ นะครับ นี่ก็จะแบบนี้เลยแยกเก็บไว้กิจกรรมนี้ฝึกให้เด็กๆนะครับมีระเบียบวินัยกับตัวเองด้วยนะครับเด็กๆจะได้ไม่ต้องให้ นะครับคุณพ่อคุณแม่หรือ พี่เลี้ยงเนี่ยช่วยเด็กๆเก็บนั่นเองเขาจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเมื่อเราเก็บจิ๊กซอว์นะครับแบบนี้ตัวต่อแบบนี้แยกไว้อีกที่หนึ่งแล้วนะครับที่เหลืออยู่ข้างหน้ามาสเตอร์นะครับก็จะมีพวก นะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบนี้ที่เป็นของเล่นนะครับมาสเตอร์ก็จะแยกเก็บไว้ใน อัน นะครับอันนี้ที่สามนั่นเองนะครับอ่ะ แยกเก็บไว้นะครับมาสเตอร์ก็จะหา ของเล่นที่เป็นหมวดหมู่เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเป็นตัวต่อภาษาอังกฤษภาษาไทยเลขห้าเลขสิบ นะครับเลขบวกเลขลบมาสเตอร์ก็จะเก็บมาแล้วก็แยกไว้นั่นเองนะครับผมนะแล้วนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เดี๋ยวมาสเตอร์ก็ต้องเก็บให้เสร็จนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเด็กๆเดี๋ยวไปรอดูตอนที่มาสเตอร์เก็บเสร็จกันเลยนะครับ ครับมาสเตอร์ก็เก็บของเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสะอาดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับเด็กๆจากที่เห็นตอนแรกนะครับของเล่นเนี่ย เลอะ เกลี่ยกาดเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับก็มาสเตอร์ก็ได้เก็บนะครับแล้วก็แยกชิ้นส่วนของของเล่นนะครับให้เป็นหมวดหมู่นั่นเองนะครับเพราะอะไรที่เราต้องแยกของเล่นออกมาเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่นั่นเองนะครับเพราะว่าอาอย่างของเล่นนะครับอามาสเตอร์จะยกตัวอย่าง อย่างเช่นของเล่นที่เป็นตัวต่ออันเล็กๆแบบนี้นะครับ นะวิธีการเล่นนะครับ เขาก็จะเล่นได้เฉพาะที่เป็นชิ้นส่วนของเขาเองนะครับถ้ามีอุปกรณ์อื่นของเล่นอย่างอื่นนะครับเช่นแบบนี้นะครับเราก็จะเอามาเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเก็บของโดยการแยกเป็นหมวดหมู่นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย มีระเบียบมากยิ่งขึ้นแล้วก็การเล่นในครั้งหน้าก็จะไม่หาของว่าเอ๊ะอันนี้หายไปไหนอันนั้นหายไปไหนนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับเด็กๆมาสเตอร์ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเมื่อเด็กๆเล่นของเล่นนะครับเด็กๆต้องเป็นคนเก็บเองนะครับแล้วก็ต้องแยกออกจากกันว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นส่วนเดียวกันชิ้นไหนไม่ใช่ชิ้นส่วนเดียวกันนะครับผมวันนี้มาสเตอร์ฝากไว้เท่านี้นะครับเด็กๆออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ต้องลาไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ